โอเค จะมา สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยน skin Minecraft นะ เปลี่ยน skin หรือเปลี่ยนตัวละครหรือเปลี่ยนชุดอะไรนั่นเอง แล้วแต่คนที่เขาเรียกกันนะ ก่อนหนึ่งก็ เปิดอินเทอร์เน็ตของคุณขึ้นมา แล้วพิมพ์ไปว่า Planet Minecraft โอเค พิมพ์ไว้แล้ว เข้าไปข้างใน รอสักแป๊บหนึ่งเอ้า เดี๋ยว Google Chrome เป็นอะไรวะเนี่ย โอเค ใช้ได้ละ อันนี้ครับ เดี๋ยวนี้กำลังบ้า Assassin นะ เราจะคลิกตรง skin ก็ได้นะ เนี่ยเอาคลิกไปดิ แล้วแบบนึงเครื่องมันช้า ทำไมมันไม่รับข้อมูลวะเนี่ย แป๊บนึง งั้น ถ้าเกิดเข้ามาแล้วก็เห็น skin เห็นที่มันเป็นตัวคนใส่ชุดแปลกๆอะไรแบบนี้ก็ เข้ากดคลิกเข้าไปได้เลยนะ นี่ตอนนี้กำลัง บ้า Assassin เลยนะก็ โหลด Assassin มาเลย มันเป็นสีดำนะ มันเป็นรูปสีไม่เป็นไรลองดาวน์โหลด skin ก่อนคลิกที่ดาวน์โหลด skin มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้เรา โอเค ได้ขึ้นมาแล้ว Copy ไว้ก่อนนะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย เข้าไปที่ดาวน์โหลด นี่ อะไรอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะAssassins เอาอยู่ไหนเนี่ย Assassin โอ้ย อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย หานานแล้วนะเนี่ย นานแล้วนะเนี่ย Bird Color แล้วก็นี่ไง นี่ไง เจอละ Copy ขึ้นมา Copy แล้วไปวางที่ไหนก็ได้ที่คุณ ไว้ถนัดนะ อย่างเช่นไว้ Document แล้วกัน ไว้ Document ก็ Paste นี่ โอเค จะได้ไฟล์ เนี่ย เป็นรูป เป็น PNG เล็กๆเนี่ย อันเล็กๆเนี่ย ให้เรา ปิดไปก่อน เนี่ย เข้าที่ start percent app data roaming minecraft ก็จะเข้าหน้านี้มา เป็นไฟล์เก็บเกมนะ เข้าที่ bin minecraft.jar เนี่ย minecraft.jar เนี่ย Property เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กดผิด คลิกขวา Open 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 with WinRAR ต้องดาวน์โหลด WinRAR ด้วยนะ แต่น่าจะมีทุกคนนะ แล้วก็ เข้าที่ม็อบครับ เอ้ยเนี่ย เข้าที่ม็อบ นี่ฮะ เอ้ยเดี๋ยวเป็น ต้องเป็นไฟล์นี้ไหมเนี่ย ชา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 เนี่ยเข้าที่ชา เนี่ยชา อันนี้คือตัวเราเอง ตัวชุดเก่าเราอะ เราก็ต้อง delete จำชื่อมันครับ char delete มันไปละ delete เวลาของผมมันไม่เป็นมันไม่รองรับภาษา อ๋อก็ เอ้ยลืม copy ไว้วะ เชื่อวะ งั้นเงา อยู่ไหนวะ นี่ จัสตินเอ้ยไม่ใช่จัสติน Assassin วางไป นี่อยู่นี่ฮะเราก็ rename F2 F2 rename นะกด F2 rename พิมพ์คำว่าชา char.png เนี่ย ตัวเราก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ย แล้วปิดไป ลองเข้าเกมนี่ติดแล้วนะ ลองเข้าเกมไป ชาเนาะ Enter game ซึ่งก็ไม่เยอะลอง เดี๋ยว นี่ไง รอแป๊บเวลาเข้าเกมมันต้องรอนะพูดปิดแฟบก่อน โอเค back to game ฮะดูที่มือ มือเราจะเป็น assassin อะ โอ้โหบันทึกด้วย Camtasia มันจะแหลกหน่อยนะ กด F5 เพื่อเปลี่ยนมุมมองดูตัวเราครับ นี่ครับ Assassin ของเราเอง เนี่ย แค่นี้ก็เป็นการเปลี่ยน skin ง่ายๆแล้วครับแป๊บเดียวทำไม่ยาก สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ